บทที่35การพูดจากใจเอาละข้าคงต้องไปแล้วนิธาการไปไหนมาไหนของข้าไม่มีพิธีรีตรองมากขนาดนี้ข้าก็จะมาดูการก่อสร้างวัดนี้กับเจ้าทุกวันพอมาแล้วข้ารู้สึกมีแต่ความปิติสุขเขาพูดพร้อมกับหันหน้ามาทางไกรสอนพยาค่ะไกรสอนตอบรับ นี่ท่านอมตถ,ถ้าข้าตายเมื่อไรเจ้าจงใช้วัดแห่งนี้จัดพิธีศพของข้านะข้าจะขอให้วิญญาณของข้าได้อยู่ร่วมพระบารมีขององค์พระศรีอริยเมตรตรเขาหันไปพูดกับอมาตอีกครั้งพร้อมกับทําท่าจะลุกขึ้นพระองค์พูดอะไรเยี่ยงนั้นพระเจ้าค่ะไม่สูจะเป็นมงคลน,นักอมตคนสนทตอบ จะไม่ต้องพูดเอาใจค่าดอกข้ารู้ตัวข้าดีไั้ของข้าก็ล่วงเลยเข้าสู่ช่วงปลายแล้วเจ้าทำตามที่ข้าบอกก็แล้วกันพระองกรกำชับรับด้วยกล้าวพยาคาอมาตตอบอีกพอเห็นพระอินทราชาลุกขึ้นยืน ทุกคนที่อยู่ในสถานที่นั้นต่างก็กุลีกุจอตามหน้าที่ของตนเองนางสนมก็เข้ามาประคองอำมาตาเสนาบดีต่างก็คานไปที่ประตูทหารองครัก์ที่หน้าประตูก็ตะโกนแจ้งว่าพระอินทราชาจะเสด็จกลับแล้วเสียงสั่งการคนที่อยู่ข้างนอกอุโบสถเสียงเจ้าหน้าที่แบกเกี่ยว ะที่นั่งก็ดังพลืบขึ้นทันทีฉันไปละวนะวันนี้เวลาคำ่ำเจ้าเข้าไปพบข้าหน่อยข้ามีเรื่องจะสนทนากับเจ้าหลายเรื่องพระอินทราชาหันมาพูดกับไกสอนหลังจากยืนขึ้นแล้วรับด้วยกล่าวพะยะค่ะไกสอนตอบไกสอนยังคงนั่งหมอบอยู่กับพื้นอย่างนั้นและทันทีที่พระอินทราชาก้าวเดิน ทุกคนที่ไม่มีหน้าที่อะไรก็ยกมือพนมขึ้นเหนือหัวเพื่อถวายบังคมพร้อมกับกล่าวพร้อมกันว่าขอเจ้าเหนือหัวทรงพระเจริญท่านโพเชครับนี่คือครั้งแรกที่ผมได้เจอกับโคฮารุใช่ไหมครับแล้วถ้าผมอยากรู้เรื่องราวแบบรวบลัดเลยจะต้องทำอย่างไรผมถาม เธอก็กำหนดรู้เรื่องราวของตัวเธอเองกับหล่อนต่อไปได้เลยแต่มันจะเป็นภาพที่เห็นจากสายตาของไกสอนเท่านั้นนะเธอจะไม่สามารถเห็นภาพจากสายตาของหล่อนได้เขาตอบพอท่านโพเชพูดจบผมก็ลองกำหนดตามที่เขาบอกว่า ต้องการจะเห็นเรื่องราวระหว่างไกสอนกับโคฮารุในความรู้สึกก็บอกทันทีว่าเวลาผ่านไปอีกเกือบหนึ่งเดือนกว่าที่ไกสอนจะได้พบหลอนอีกครั้งเรื่องราวมันเกิดขึ้นที่บ้านของเขา ซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ในเขตพระราชฐานแต่เป็นคนละฟ้ากับพระราชวังของพระอินทราชาวันนั้นเป็นวันก่อนการสมโพธ์องค์พระศีอาริยเมตรยัยที่ไกสอนปั้นขึ้นประมาณสองเดือนพระอินทราชา โปรดให้นางสนมนำเสื้อผ้าที่จะมาใช้สวมใส่ในวันงานมามอบให้เขาซึ่งนางสนมคนนั้นก็คือโคฮารุหล่อนเดินทางมาด้วยตัวเองทางเรือเธอนำขึ้นมาที่ลานกลางบ้านพร้อมกับพานเงินขนาดใหญ่ที่มีชุดนั้นวางอยู่ข้าได้รับมอบหมายจากเจ้าเหนือหัวให้นำเสื้อผ้าชุดใหม่นี้มามอบแด่ดเจ้า โกฮารุพูดกับผมขณะที่เข้ามานั่งในศา,าลารองรับเรียบร้อยแล้วขอบใจนะท่านแม่หญิงข้าฝากกราบทูลเจ้าเหนือหัวด้วยว่าข้าซาบซึ้งในพระมหาการุณาธิคุณของพระองค์ยิ่งนักไกรสอนพูดเมื่อได้อยู่ใกล้เธอผมจึงเห็นความงามของเธออย่างถนดัด ผิวของเธอขาวละเอียดเนียนไม่เหมือนกับชาวบ้านทั่วไปกลิ่นของน้ำอบและแป้งร่่ำที่หอมฟุง้งยามที่มีสายลมพัดมาประทะกายเธอเสียงของเธอนุ่มนวลอ่อนหวานกิริยามารยาทงดงามสมกับเป็นนางสงมที่คอยปนในบาิพระราชา โปรดลองสวมใส่ดูก่อนหากไม่พอดีข้าจะนำกลับไปแก้ไขให้เสื้อชุดนี้เป็นฝีมือการตัดเย็บของข้าเองโคฮารุพูดได้ขอรับท่านแม่หญิงไกลสอนตอบจะเรียกว่าอุสาวด,ดีก็ได้ไม่ต้องเรียกาว่าท่านแม่หญิงหรอกท่านไกลสอนเธอพูด ได้ขอรับแม่นางอุสาวดีงานข้าขอเอาเสื้อเข้าไปลองก่อนนะไกรสอนตอบไม่นานผมก็ออกมาจากห้องพร้อมสวมเสื้อผ้าชุดใหม่ทั้งตัวเป็นเสื้อแขนยาวคอจีนและผ้านุ่งแบบโจงกระเบนมีผ้ารัดเอวอีกหนึ่งผืนผ้าที่ใช้ตัดเย็บเป็นผ้าไหมเนื้อละเอียดทอด้วยลวดลายกระจัง ผ้านุ่งเป็นสีน้ำเงินกรมท่ามีสีเหลือบออกม่วงๆส่วนเสื้อเป็นสีครีมอ่อนค่าดูดีมากเนื้อผ้านุ่มเนียนแววาวดูพิเศษหรูหราจริงๆขอบใจแม่นางมากที่อุตส่าห์เป็นธุระให้ใกล้สอนกล่าวชมผ้านี้เป็นผ้าไหมที่สั่งจากต่างประเทศนะมันจึงนุ่มนวลกว่าผ้าไหมของเรา แต่เอ๊ะรู้สึกว่าแขนจะยาวไปหน่อยท่านไปถอดมาเดี๋ยวข้าจะสอยขึ้นให้วันนี้เลยหล่อนเสนอพวกเจ้าไปพักผ่อนที่ท่าน้ำรอข้าก่อนก็ได้ข้าจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการแก้เสื้อให้ท่านใครสอนหล่อนหันไปบอกกับผู้ติดตามและนี่ก็เป็นโอกาสที่ทำให้เราได้สนทนากันแบบสองต่อสอง ผมคิดในใจว่านี่ทลอดรู้ว่าไกรสอนคือคู่รักของหล่อนที่รอจะได้เจอกันในโลกอนาคตก็คงจะดีเราจะได้ไม่ต้องแซงทำเป็นไม่รู้จักกันผมเริ่มเข้าใจความรู้สึกของโครฮารู้ขึ้นมาแล้วว่าเธอรู้สึกอย่างไรในครั้งแรกที่ได้เจอผมตอนนี้ผมได้แต่ส่งกระแสความคิดไปให้กับไกสอน เพื่อบอกกับเขาว่านี่คือเนื้อคู่ของเขาในอนาคตแม่อุษาค่าค่ามีอะไรจะบอกกับออ,อ,อไกสอนเหมือนจะพูดอะไรออกไปแต่ก็หยุดเจ้ามีอะไรหรือล่อนถามหลังจากที่ไกสอนพูดทิ้งระยะอ,อข้าไม่พูดดีกว่าเขาตัดสินใจที่จะไม่พูดความในใจ เจ้าหนี่พี่คนจริงๆเจ้าจะพูดอะไรฝากบอกอะไรกับใครก็พูดมาเถิดหากเป็นสิ่งที่ข้าช่วยได้ข้าก็ยินดีหลอนสนาข้ากำลังลังเลว่าจะพูดสิ่งที่มันผุดขึ้นในใจของข้าออกไปดีหรือไม่เขาพูดหลังจากที่ไกสอนพูดแบบนี้ผมก็ส่งกระแสความคิดไปหาเขาว่า พูดออกไปเลยไม่ต้องกลัวหลังจากนั้นผมก็ได้ยินเสียงความคิดของเขาตอบกลับมาจะดีหรือเธอคือนางสนมของเจ้าเหนือหัวที่มีพระคุณต่อข้านะผมจึงตอบกลับไปในความคิดของเขาว่าอย่าลังเลเลยทำตามที่ข้า,า,า,าบอกเธอพูดมาได้ข้ายินดีรับฟังนางอุตสาวดีพูดเพื่อให้เขารู้สึกสบายใจ ได้ถ้าอย่างนั้นข้าจะพูดแลนะที่ผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าทำข้าใช้ความรู้สึกหรือนิมิตที่เป็นเครื่องนำทางให้ข้าทำผลงานที่เจ้าเห็นทั้งหมดส่วนใหญ่ก็เกิดจากความรู้สึกเหล่านั้นเขาพูดแล้วมันเป็นเยี่ยงใดและเจ้ากำลังหมายความว่าอะไรหล่อนถามต่อ ถ้าจะให้ข้าเชื่อความรู้สึกของข้าณขณะนี้และบอกความรู้สึกนี้ออกไปกับเจ้าได้โปรดอย่าเคืองข้านะเขาพูดข้าสัญญาว่าจะไม่เคืองเจ้าบอกมาได้เลยหลอนตอบ ความรู้สึกของข้าบอกว่าเจ้าคือเนื้อคู่ของข้าแต่จะเป็นชาตินี้หรือชาติไหนในอดีตหรือในอนาคตข้าก็ไม่อาจรู้ได้เขาตัดสินใจพูดความรู้สึกหล่อนนิ่งเงียบและดูเหมือนว่ากำลังคิดอะไรอยู่ท่านโพเชครับผมรู้สึกว่าใกล้สอนจะรับรู้และโต้อตอบกับผมได้นะครับผมถามท่านโพเช ขณะนี้เธออยู่ในสถานภาพที่เป็นจิตวิญญาณส่วนเขาอยู่ในสถานภาพที่เป็นจิตสำนึกถึงแม้ว่าเธอจะมาจากโลกอนาคตแต่เธอก็เป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณทั้งหมดของเธอเขาอธิบายอืมถ้าอย่างนี้ผมก็สามารถโดนใจอะไรเขาก็ได้นะสิครับผมถามได้แน่นอนเพียงแต่เขาจะทำตามเธอหรือไม่เท่านั้นเขาตอบ